นะครับถัดจาก หัวข้อสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ก็จะมาเป็นสัมบูรณ์บ้างนะครับคราวนี้มาสมบูรณ์คืออะไรนะครับดูภาพตัวนี้ครับดูภาพกราฟตัวนี้ครับผมเอากราฟตัวนี้มาให้ดูนะครับกราฟตัวนี้ผมก็เอามาใช้บ่อยๆนะครับโอเคนะครับลักษณะนี้ ให้มองตรงนี้ครับณจุดตรงนี้นะครับตรงนี้โอเคมันเป็นสูงสุด สัมพัทธ์ แต่มันไม่ได้สูงที่สุดบนกราฟตัวนี้ปรากฏว่าตรงจุดเนี้ยนะครับมันยังคงเป็นจุดที่สูงที่สุดเพราะถ้ามองจากภาพเนี่ยสูงที่สุด หรือเรียกว่าสูงสุดสัมบูรณ์นั่นเองก็คือสูงที่สุดบนช่วงที่เราสนใจ โอเคนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้เป็นต่ำสุดสัมพัทธ์แต่ว่ามันไม่ได้ต่ำที่สุดต่ำที่สุดมันกลายเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ กลายเป็นอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ ลักษณะเนี่ย ถ้าสมมุตินะครับผมเปลี่ยนจุดผมเปลี่ยนช่วงที่สนใจ นะผมเปลี่ยนช่วงมาเป็นตัวนี้นะครับมาเป็นกรอบตรงสีเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่า จุดสูงสุดนะครับตรงนี้จุดตรงนี้กลายเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์และก็เป็นจุดสูงสุดสัมบูรณ์ด้วยเพราะบริเวณที่ผมสนใจคือบริเวณในกรอบสีตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้มันสูงที่สุดเลย โอเคนะครับก็เลยเป็นสูงสุดสัมพัทธ์แล้วก็ เป็นสูงสุดสัมบูรณ์ไปในตัวด้วยเพราะมันสูงที่สุดแล้วโอเคนะครับ ลักษณะแบบนั้น โอเคนะถ้าสมมุตินะครับ ถ้าผมมองหาจุดต่ำสุดล่ะ ดูนะครับจุดต่ำสุดนะครับจุดต่ำสุดสมมุตินะครับผมขยับตัวนี้มานี่ ขยับตัวนี้นะครับมานี่ ตัวนี้นะครับมาตรงนี้นะครับมาตรงนี้ เราก็จะสังเกตได้ว่านะครับณตอนนี้บนช่วงที่ผมสนใจเนี่ยบนช่วงเนี้ย จุดเนี้ยครับที่เป็นจุดต่ำสุด สัมพัทธ์เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่มันต่ำที่สุดบนกราฟที่สนใจด้วย นะครับเพราะว่าตอนนี้สนใจแค่ช่วงนี้ โอเคนะครับลักษณะเนี่ย โอเคนะครับคราวนี้มาดูนะครับว่า สิ่งที่พูดไปก็จะนิยามอย่างนี้นะครับจะนิยามแบบนี้ <coughs> เราสนใจเนี่ยครับเราสนใจบนช่วงนะครับบนช่วงช่วงหนึ่งนะครับ เราสนใจบนช่วงช่วงหนึ่งนะครับ ค่าสูงสุดสัมบูรณ์ก็คืออะไร f มีค่าสูงสุดสัมบูรณ์ที่ x เท่ากับ0ถ้า fx 0มีค่ามากที่สุดก็คือเอา x 0เอาแทนค่าลงไปแล้วมันมากที่สุดบนช่วงนั้น แปลว่าอะไรแปลว่าต้องมีการเปรียบเทียบค่ากันนะ โอเคครับอันนี้ก็เหมือนกันครับต่ำสุดสัมบูรณ์ถ้า f มีค่าต่ำที่สุดเลย บนช่วงนั้น แทนค่าลงไปแล้วมันต่ำที่สุดบนช่วงนั้น ครับแน่นอนครับ สิ่งที่จะต้องเอามาพิจารณาด้วยก็คือค่าสูงสุดสัมพัทธ์กับต่ำสุดสัมพัทธ์ก็อาจจะเป็นตัวที่เอามาเข้าแข่งขันด้วยว่ามันจะต่ำสุดด้วยไหมมันจะสูงสุดด้วยไหม โอเคครับเพราะฉะนั้นวิธีในการหาเนี่ย วิธีในการหาค่าตัวเนี้ยนะครับในการหาค่าสูงสุดสัมบูรณ์ต่ำสุดสัมบูรณ์เนี่ยเราก็เลยต้องเริ่มต้นด้วย อะไรด้วยการหาจุดวิกฤตทั้งหมด ครับเนี่ยหาจุดวิกฤตทั้งหมดมาเลยนะครับหาจุดวิกฤตทั้งหมดมา กระบวนการก็เหมือนเดิมนะครับหาจุดวิกฤตทั้งหมดมานะครับหาจุดวิกฤต สมมุติว่านะครับ ได้ออกมา2ค่า ให้เราหาค่าตัวนี้ fa fb fx 1 fx 2อันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าเอาอะไรเอา x 1ที่หาได้มาเอา x 2ที่หาได้มา แล้วก็ a และ b อ่ะ และ b ครับไปแทนใน fx โอเคนะครับเนี่ยเอาไปแทน กระบวนการถัดไปครับบอกว่าค่าที่มากที่สุดเป็นค่าสูงสุดสัมบูรณ์และค่าที่น้อยที่สุดเป็นค่าต่ำสุดสัมบูรณ์อันนี้ก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าเอามาเปรียบเทียบกัน เอามาเปรียบเทียบกัน โอเคนะครับลักษณะแบบนั้น โอเคนะเพราะนั้น1กระบวนการที่จะทำตรงนี้ก็คืออะไรก็ไปหาจุดวิกฤตมาเหมือนเดิมเลย โอเคนะครับเหมือนก่อนหาสูงสุดสัมพัทธ์กับต่ำสุดสัมพัทธ์ โอเคนะครับ คราวนี้มาลองดูครับ มาลองดู จงหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมบูรณ์ของ f(x) เท่ากับ 2x กำลัง3ลบ 15x กำลัง2บวก 36x บนช่วงปิด 15 นะครับผมก็เริ่มต้นกระบวนการเหมือนเดิม f prime x diff 1ครั้งเพื่อหาจุดวิกฤตครับตัวนี้ diff ปุ๊บได้ 6x ยกกำลัง 2ลบด้วย 30x แล้วก็บวกด้วย 36 จับสมการเท่ากับ 0 0 เท่ากับ 6x กำลัง2ลบ 30x แล้วก็บวกด้วย 36โอเคครับแยก factor ครับดึงตัวร่วมออกมาดึง 6 ออกมาก่อนได้ x กำลัง2ลบ6 5 30 5x แล้วก็บวกด้วย 6 แยก factor ครับตัวนี้ 6 ตัวนี้ออกมาเป็น x ลบ3คูณอยู่กับ x ลบ2โอเคนะครับปรากฏว่า x ได้ออกมาเท่ากับ เท่าไหร่ครับเท่ากับ2ตัวหนึ่งกับ3ตัวหนึ่งนี่คือจุดวิกฤตครับ เนี่ยจุดวิกฤต โอเคไหมครับกระบวนการนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่ผมหาจุดวิกฤต หาจุดวิกฤตนะครับกระบวนการตรงนี้กำลังหาจุดวิกฤตอยู่นะครับ หาจุดวิกฤต โอเคนะครับเนี่ยหาจุดวิกฤตกระบวนการถัดไปครับทดสอบ ทำยังไงครับทำยังไงก็อย่างที่ว่าครับต้องเอาอะไรมาบ้างเอา1เอา5มาแทน นะครับผมก็แทนเข้าไปสิแทนเช็คค่าดูนะครับ f อะไร f 1ได้เท่าไหร่ f 5ได้เท่าไหร่นะครับถัดไป f อะไร f ของจุดวิกฤต f 2ได้เท่าไหร่ แล้วก็ f ของ3ได้เท่าไหร่นะครับก็ไปคำนวณมาเอาผมเอา1แทนลงไปนะครับ1แทนไหนๆแทนในสมการตัวบน ออกมาได้2ลบ15บวก36 f 1เลยได้ออกมาเป็น23 23นะครับ F5 ครับ F5 ลองแทนคำนวณออกมาดูได้เท่ากับ ตัวเลขเยอะนะครับ ได้55ครับได้55ลองคิดดูเองด้วยนะครับ55คลิปผมแอบกดเครื่องคิดเลขนะครับ ถัดไปนะครับ F2 ครับ F2 ได้28เอา2เข้ามาแทนในนี้นะครับ ถัดไป F3 ครับเอา3เข้ามาแทนในนี้ก็ได้ทั้งหมด27 27ครับเพราะฉะนั้นตอบแล้วครับเพราะฉะนั้น ค่าสูงสุด สมบูรณ์ คืออะไรนะครับก็คือค่าอะไรสูงสุดล่ะก็นี่ไงนะครับเนี่ย55ก็คือ55 55ค่า ต่ำสุด สมบูรณ์ ก็คือต่ำที่สุดเลยครับต่ำที่สุดก็คือ23โอเคนะครับก็แค่นั้น23จะสังเกตว่าตัวนี้ครับตัวนี้23เราจะสังเกตว่าตอนนี้2กับ3จุดวิกฤตที่ออกมาเนี่ย จุดวิกฤตที่ออกมานะครับไม่ได้ให้ค่าสูงสุด ต่ำไม่ได้ให้ค่าสูงสุดและต่ำสุดสมบูรณ์เลยมันมีค่าที่อะไร เนี่ยอันนี้2 3ครับ2 3อยู่ไหน2 3อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับไม่ได้ให้ค่าสูงสุด สมบูรณ์ต่ำสุดสมบูรณ์เลยกลับกลายเป็นจุดที่ขอบ โอเคครับลักษณะแบบนี้เราก็ตอบได้แค่นี้ ตอบได้แล้วนะครับ ก็แค่นั้น ผมอยากให้เราดูกราฟนิดหนึ่ง ดูนะครับ ดูกราฟของตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับใช่ไหมสมการ 2x โอเคนะครับใช่นะครับสมการ 2x นะครับผมขอลบตัวนี้ทิ้งนิดนึงนะครับ ประหยัดพื้นที่หน่อยนะครับ ตัวนี้ นะครับตัวนี้นะครับ ดูนะครับดูจากกราฟนะครับดูจากกราฟจุดวิกฤตที่ผมได้มา จุดวิกฤตที่ได้มาคืออะไรคือเนี่ยคือ2 3 x เป็น2 y เป็น3นะเอ้ยโทษที x เป็น2นะครับเนี่ยตรงนี้ x เป็น2นะครับอันนี้ผมตัดกราฟนะครับจริงๆมันยาวลงไปอย่างนี้อีกนะครับยาวลงไปอีก2นะครับ2เนี่ยตรงนี้เป็น2ครับจุดวิกฤตเห็นไหมจุดวิกฤตมันให้ค่าณตอนนี้มันให้ค่าสูงสุดเอ้ยมันให้ค่าสูงสุดสมบูรณ์ออกมาเป็น28เนี่ยถัดไปนะครับ x เป็น3ตรงเนี้ย3ครับตรงเนี้ย เนี่ยจุดวิกฤตมันจะทำให้กราฟเป็นมีลักษณะอย่างเงี้ยครับโค้งๆอย่างเงี้ยครับโค้งๆงอๆอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนั้น แต่ว่าณจุดตรงเนี้ยบนช่วง1บนช่วง1 5 1มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม1มันจะประมาณนี้5มันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ช่วงตีกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ ช่วง1 5มัน ไอค่าสูงสุดสัมพัทธ์กับต่ำสุดสัมพัทธ์ตรงนี้มันไม่ได้เป็นค่าสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์มันกลับกลายเป็นจุดขอบขอบ โอเคนะครับลักษณะนั้น โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างที่จะชี้ให้เห็นนะครับ